ครับ สวัสดีครับ วันนี้ปัญหาที่เจอนะครับ ก็คือเลี้ยวขวาแล้วพวงมาลัยสั่นครับ จะมีลักษณะสั่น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 นะครับ เมื่อมีความเร็วสูงนิดนึงนะครับ พวงมาลัยจะมีการสั่น แต่ถ้าความเร็วไม่มากนะครับ พวงมาลัยจะปกติครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับ ว่าเราจะจัดการกับปัญหาพวงมาลัยสั่น อย่างผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องพวงมาลัยสั่นตอนเลี้ยวขวาครับ แต่เวลาเลี้ยวซ้ายเนี่ยปกติครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ เดี๋ยวเรามาดูค่าใช้จ่ายกันด้วยนะครับ ว่าจะมีค่าใช้จ่ายอะไรและมีอุปกรณ์อะไรที่ต้องเปลี่ยนครับ ครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับ ก็เป็นปีกนกของรถยนต์ด้านซ้ายครับ นี่คือลักษณะปีกนกของรถยนต์นะครับ ที่ทำให้เป็นสาเหตุของการเลี้ยวแล้วพวงมาลัยสั่นครับ สังเกตดูนะครับ ปีกนกนะครับ ก็จะมีลูกยางครับ ลักษณะของลูกยางนะครับ ลูกยาง ลูกยางนะครับ ลูกยางปีกนกเนี่ย ถ้าด้านบนกับด้านขวาเนี่ย ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่พอใช้ได้นะครับ เนื่องจากรถมีอายุการใช้งาน เจ็ด ปี ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องลูกยางตรงนี้ แต่ด้านซ้ายครับ ลูกยางขาดครับ ลูกยางขาด นี่คือถอดออกมาแล้วนะครับ ลูกยางขาดครับ พอลูกยางขาดเนี่ย เบ้าของชุดต่อของช่วงล่างช่วงตรงนี้นะครับ ของปีกนกเนี่ย ก็จะทำให้เกิดการหลวมครับ พอหลวมแล้วจะทำให้พวงมาลัยสั่นครับเมื่อพวงมาลัยสั่นก็จะมีผลต่อการขับขี่ด้วย ในระยะความเร็วไม่มากก็จะไม่มีผลเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ารถใช้ความเร็วสูงขึ้นนะครับ มีแรงเหวี่ยง มีน้ำหนัก ก็จะทำให้พวงมาลัยสั่นครับ ทีนี้นี่คือจุดที่เป็นสาเหตุนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอะไหล่ใหม่นะครับ กับราคาครับว่าราคาจะเป็นอย่างไร ลักษณะของอะไหล่ใหม่จะมีความแตกต่างจาก จุดที่เสียอย่างไร สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องพวงมาลัยสั่นเวลาเข้าโค้งนะครับ ของรถยนต์ Mercedes Benz ก็ลองมาดูตามพวกจุดเชื่อมต่างๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคาว่าราคาเท่าไหร่ก็อย่าตกใจนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมใบเสร็จพร้อมกันครับ ครับ และนี่คือภาพอะไหล่ที่เราได้เบิกมาจากศูนย์นะครับ ก็เราจะเห็นว่าตัวลูกยางเนี่ยเต็มเลยครับ เต็มเบ้านะครับ มีขอบ ไม่หลุดล่อนนะครับ เป็นลูกยางที่ สมบูรณ์ต่อการใช้งานครับ แต่ลูกยางตัวนี้มันถูกเชื่อมเหมือนหล่อหลอมไปกับตัว เรียกว่าปีกนก อันนี้เขาเรียกปีกนกเนาะผมถ้าผมเรียกผิดจะขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ผมอาจจะไม่ได้จบมาทางทางทางนี้โดยตรง แต่ว่า เชื่อว่าหลายคนก็คงเข้าใจนะครับ นี่คือช่วงล่างแต่ว่าที่มันเกิดการสั่น แล้วสั่นเวลาโค้งนะครับ ก็เกิดจากลูกยางตรงนี้ครับ ที่มันสึกหรอไปนะดังนั้น ข้อมูลตรงนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งชุดข้อมูลนะครับที่เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆนะครับที่ จะใช้รถยนต์นะ ถ้าเรากังวลว่าอะไร ใน แหล่งซื้อข้างนอกถ้าเราไม่ไว้ใจผมว่าสั่งจากศูนย์ก็น่าจะเชื่อถือได้คือตัวผมเองนะครับเชื่อว่าตัวของรถยนต์เนี่ยของ Mercedes Benz เนี่ยจะมีรายละเอียดอยู่หลายรุ่น แล้วก็มีทั้ง minor change ก่อน minor change อย่างเนี้ยผมก็กลัวว่า แต่ละโมเดลก็จะมีแต่ละปีปีปีไปดังนั้นเนี่ยกลัวว่าจะสั่งอะไหล่ไม่ถูกต้องนะครับแต่อะไหล่เทียบก็มีนะครับแต่ว่าผมอ่ะกังวลว่ากลัวว่า part จะผิดสำหรับใครที่มีความชำนาญก็อาจผมว่าอาจจะใช้ของเทียบก็น่าจะใช้ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมาดูราคานะครับว่าของแท้ราคาเท่าไหร่เนื่องจากว่าตัวผมเองเนี่ยใช้บัตรส่วนลดที่ใครเคยได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ผมได้รีวิวบัตรส่วนลดสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้ออะไหล่แท้จากโชว์รูมของ Mercedes ที่เป็นตัวแทนที่เป็น Authorized Dealer เนี่ยที่อยู่ในประเทศไทยเราสามารถซื้อในราคาส่วนลดได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็มาดูว่าราคาอะไหล่ของรถรุ่นนี้เมื่อเกิดการพวงมาลัยสั่นเกิดขึ้นในเวลาเข้าโค้งเนี่ยจะต้องเสียเงินเท่าไหร่แต่ถ้าเข้าศูนย์เนี่ยทางศูนย์ก็จะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ศูนย์จะพยายามเปลี่ยนทั้งคู่เพราะว่าอ่าก็จะได้ใหม่ทั้งคู่นะครับแต่เนื่องจากว่าเรางบน้อยผมเงินเดือนน้อยก็ใช้การเปลี่ยนแค่ทีละข้างไปก่อนนะครับนี่ก็คืออะไหล่ที่เราสั่งมาเบิกจากศูนย์ครับทางศูนย์ก็ให้บริการดีนะครับก็ หา part ที่ตรงสเปคมากๆนะครับก็ก็ เรา เขาเรียกว่า ถ่ายหน้าทะเบียนไปให้เลยนะครับเนื่องจากว่าผ่อนหมดแล้วอะไรหมดแล้วเราก็เอาทะเบียนเนี่ยถ่ายไปให้ที่ศูนย์ดูเลยแล้วทางศูนย์ก็จัด part มาให้อย่างถูกต้องนะครับจัดชิ้นส่วนมาให้อย่างถูกต้องไม่ผิดเพี้ยนเดี๋ยวเราไปดูราคาพร้อมกันครับ ครับขอแชร์ในส่วนของใบเสร็จนะครับซึ่งเราได้ซื้อเฉพาะอะไหล่แล้วเราก็ไปหาที่เปลี่ยน ข้างนอกนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นเรียกว่ารหัสอะไหล่นะครับถ้าเกิดปัญหาในเรื่องของ ปีกนกนะครับที่ไม่สามารถใช้งานได้ แล้ว เมื่อเราใช้เกิดการสั่นของพวงมาลัยรหัสคือ เอ็ม เอ หก สาม เก้า สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะครับอะไหล่เป็นปีกนก ล่างหน้าซ้ายครับ L นี่คือน่าจะย่อมาจาก left left side นะครับก็คือด้านซ้าย W หก สาม เก้า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกล่าวถึงปั๊มน้ำนะครับในส่วนของตัวปั๊มนะครับ cooler ปั๊มเนี่ย จะกล่าวในเทปต่อไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแยกเทปเป็นเป็นเป็นปั๊มไป แต่ว่าเทปนี้ขอกล่าวเฉพาะตัวปีกนกนะครับล่างหน้านะครับของ ดับเบิลยู หกสามเก้า นะครับ เราสั่งซื้อมาจำนวนหนึ่งชิ้นนี่คือราคาครับ นี่ยังไม่รวมแวตนะครับ สามหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับ สามหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ บาท ท่านฟังไม่ผิดครับ ราคาพอๆกับมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเลยครับ ราคาเหล็กสีดำเมื่อสักครู่นี้ที่ผมเปิดให้ดูนะครับ ราคา สามหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ ยังไม่บวกแวตนะครับ แต่ว่าบังเอิญผมได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากบัตรเครดิตนะครับของบัตร Mercedes นะครับ เหลือแค่ สองหมื่นแปดพันหกร้อยสอง บาทจุดห้าศูนย์ สตางค์ และราคานี้นะครับ ถ้ารวมแวตก็เดี๋ยวผมคำนวณให้ดูเลย ว่าน่าจะ ราคาเท่าไหร่นะครับ สองหมื่นแปดพัน หกร้อยสาม บาทจุดห้าศูนย์ บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือราคาครับ ราคา สามหมื่น หกร้อยสี่ บาท ประมาณ หกร้อยห้า บาท สำหรับอะไหล่หนึ่งชิ้นนะครับ ที่เราเบิกจากศูนย์แล้วเราได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือปีกนกด้านหน้าซ้ายครับ เป็นราคาอะไหล่ แล้วถ้าเรา มีร้านประจำในการที่เราจะไปเปลี่ยน เราก็สามารถให้ร้านเขา เปลี่ยนได้ เขาก็จะคิดเฉพาะค่าแรง ค่าแรงเนี่ย ถ้าร้านแบบสนิทสนิทกัน ผมเชื่อว่าไม่เกิน หนึ่งพัน บาท นะครับ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทกับการเปลี่ยนปีกนก ถ้าเรามีอะไหล่ไปให้เขานะครับ แต่ถ้าเราแบบ ไม่รู้จักกันเลย แล้วก็ทางร้านก็ ไม่มีโปรโมชั่น เราก็อาจจะเสียแพงกว่านั้น แต่ถ้าแต่ถ้าร้านประจำประจำซึ่งผมเชื่อว่าการเปลี่ยนปีกนกเนี่ยไม่ยากนะครับ ไม่ยาก แต่ว่า ถ้าเราไปดูในส่วนของ รายละเอียดของอะไหล่นะครับ อะไหล่เนี่ยเหมือนกับว่าตัวอะไหล่จะหล่อหรือเรียกว่าให้ลูกยางนั้นเนี่ย มันเหมือนกับมีเครื่องปั๊ม ไปในเหล็กเลย ไม่สามารถถอดหรือเปลี่ยนเฉพาะลูกยางได้ เหมือนกับว่าเราต้องเปลี่ยนเหล็กทั้งก้อน เพื่อที่จะได้ลูกยาง ที่กันการสั่นเวลาเข้าโค้งนะครับ ก็ทำให้ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง ราคาก็คือประมาณ สามหมื่น บาทนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่เอ่อเรียกว่ากังวลในการที่ใช้รถยนต์แล้วเวลาโค้งโค้งแล้วมีการสั่น ก็สันนิษฐานไว้เลยครับ จะต้องเสียเงินประมาณ สามหมื่น นิดๆนะครับสำหรับการเปลี่ยนอะไหล่ซึ่งเป็นอะไหล่แท้ของรถยนต์ Mercedes Benz ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ที่เราสามารถ หาช่างข้างนอกนะครับโดยที่เราก็ไปซื้ออะไหล่นะครับจากศูนย์บริการอย่างเช่นของผมเนี่ยไปซื้อที่ศูนย์พระรามสามเขาบริการดีมากๆเลยนะครับศูนย์ศูนย์บริการพระรามสามนั้นเนี่ยเขาก็มีทีมช่างที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็สามารถเลือกหาอะไหล่ได้อย่างถูกต้องครับตอนนี้รถยนต์สามารถขับได้ปกติดีนะครับโดยที่การเปลี่ยนปีกนกก็ทำให้การโค้งเข้าโค้งนะครับมีความ เรียกว่าแบบยึดเกาะถนนมากขึ้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือเงินครับเงินในการที่เราจะต้องจ่ายไปกับปีกนกชิ้นนี้ครับ ชิ้นนี้นี่ราคาเท่ากับมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเลยนะครับก็เป็น หนึ่งเนื้อหาที่อยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับผมเชื่อว่าราคาอะไหล่ของรถยนต์แต่ละรุ่นนะครับของ Mercedes Benz น่าจะใกล้ๆเคียงกันแต่ถ้าเป็นรถยนต์ซีดานผมว่าน่าจะถูกกว่านี้หน่อยเพราะว่าช่วงล่างอาจจะต้องไม่ได้แบบแข็งแรงจนแบบคือรถยนต์ ของผมเนี่ยเป็นรถยนต์ตู้จนทำให้การแบบว่าการรับน้ำหนักหรืออะไรต้องมีความเสถียรภาพมากกว่ารถยนต์ซีดานนะครับแต่อย่างเช่นของผมอ่ะเปลี่ยนเหล็กกันโคลงก็แค่แบบ ไม่กี่ไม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 ่เท่าไหร่นะครับจากจากคลิปที่แล้วที่ผมเคยรีวิวนะครับก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมรวบรวมไว้ให้ได้นะครับเพราะว่าอะไหล่ศูนย์จริงๆไม่ได้แพงแต่ที่แพงเพราะว่าผมเชื่อว่ามันทำมาจากเหล็กกล้าเพราะว่ามันเป็นเหล็กสำคัญต่อการรับน้ำหนักของการโค้งการทรงตัวช่วงล่างของรถยนต์นะครับเลยทำให้ราคาค่อนข้างที่จะสูง สามหมื่น บาทราคาเท่ากับมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแต่ถ้าใครคิดอยากที่จะเปลี่ยนแค่ แบบ ลูกยางแค่ตรงนี้ครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนแค่ตรงนี้เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เห็นเห็นช่างก็บอกว่าเปลี่ยนได้นะครับแต่ผมก็มองว่า คือคนในในในรถเนี่ยก็เป็นคนในครอบครัวผมเองมีลูกเล็กก็อยากที่จะหาอะไรที่ที่ที่ชัดเจนไปเลยแล้วก็เราไม่ได้มีเวลาในการที่จะเอารถไปทิ้งให้กับช่างบ่อยมากนักก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับปัญหาพวงมาลัยสั่นเมื่อเข้าโค้งครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ